เฮ็ดทำความสะอาดกันมื้ออื่นเพิ่นได้เมื่อเลิกเขาเรียกว่ามื้อเลิกดีวันพฤหัสมื้ออื่นเป็นมื้อดีนั่นมื้อนี้จ้างทีมแจ๋วมาซะเลยโอ้ อุ้ยบ่ได้โอ้เดี๋ยวมันจะไปเฮ็ดเดี๋ยวนี่ปล่อยทีมแจ๋วให้ทำงานดีๆนะทำงานดีๆให้เรียบร้อยเอาน้องๆทำอะไรเฮ้ยไปเล่นที่อื่นก่อนไป <laughs> เขาจะทำงาน <laughs> โอ้ เสียงกล้องแต่ เป็นเสียงกล้องแบบนี้ เสียงแบบนี้เฮ็ด อืมเฮ็ดทำความสะอาดกันเมื่อเมื่อเมื่อเลิกเขาเรียกว่ามื้อเลิกดีวันพฤหัสเลิก เพราะว่ามันใกล้สิเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งภายนอกภายในเรียบร้อยก็ใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วก็ เดี๋ยวทำรั้วมั่งอิหยังแม่นบ่ มื้ออื่นเป็นมื้อดี ขึ้นไปก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าขึ้นไปก่อนเอามื้อเว้นก็ทำไปเสร็จเรียบร้อยจั่งค่อยนั่นเนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้จ้างทีมแจ๋วมาซะเลยโอ้ห้องโถง อุ้ยบ่ได้เข้ามาเบิ่งโดนโอ้บ้านยายนี่สุเบิ่งเนาะ ห้องนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว นี่ครับ ไฟจะเป็นกลมแบบนี้ ทั้งหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ นี่เป็นห้องครัวนะครับเนี่ย ห้องครัว ห้องครัวอะไรก็จะ ติดกับห้องน้ำนะครับห้องน้ำบ่ทันเรียบร้อยปานใดครับ แต่ว่าก็โอเคเนาะ ห้องน้ำ นี่ละงานที่เพิ่นเหลือนะห้องน้ำ มาทางนี้เขาเรียกว่าเป็นห้องห้องโถงใหญ่ครับตรงกลางโอ้ perfect พันทีเดียวเลยเนี่ย โอ้ไฟกลม แล้วก็ กระเบื้องสียังสวยเลย สวย โอ้โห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 ไม่ธรรมดาแต่เนี่ยไอ้นี่ หัว แต่ อันนี้ห้องนอนห้องที่หนึ่ง ห้องนอนของคนรวยๆเป็นโอ้นี่เป็นทั้งนี้เป็นห้องนอนนี่เป็นปาเก้ว้าวนี่เป็นไหนไฟ อีกไหมด้วย โอ้ เอาใหม่ดิ ว้าวเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลยห้องไว้นี่ ห้องน้องเอกบ่ โอ้พี่มักแสงเนาะนี่ มันเป็นอย่างที่เป็นเสียงสะท้อนครับเนี่ย เป็นเสียงเอ็กโคไหม โอ้มันก็เป็นจังซี่เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
เนาะ อุ้ยแล้วมีการด่าหัว มันล่ำไปไปไหนล่ำอ่ะ
โอ้ยเฮ็ดจังได
โอ้ยหัวเสีย
โอ้มันเกิดจากเกิดจากหยังมันเป็นเสียงมันอื้ออึงสะท้อน เกินเหตุแล้วเนี่ย เออถ้าปิด แม่นนี่ปิดปิดปิดนี่มันสิ โอ้บ่ได้มันต้องปิดหมด อ่าห้องที่หนึ่งนะครับห้องนอนห้องที่หนึ่ง พื้นเป็นแบบปาเก้นะครับปาเก้เพราะท่านมีเฟอร์นิเจอร์ยังครับเพราะว่าท่านได้ขึ้นเนาะ แล้วก็ไฟเฮาเบิ่งไปแล้วนี่ครับห้องที่หนึ่ง ทั้งหมดจะมีสามห้องครับ สามห้อง แล้วก็ห้องโถงแล้วก็ห้องครัวห้องน้ำนะครับเนาะอ่าห้องที่หนึ่งไปแล้ว ประตูเลยคันปิดหมดนี่ อาจสิบ่ก้องปานใดเด้ เมื่อกี้มันเปิดประตูอยู่ทางนั้นเนาะเสียงสะท้อนแบบเอ็กโคเลย แบบเดียวกันห้องนี้เท่าไหร่นี่ แต่ สามเมตรกว่า สามเมตรครึ่ง สามเมตรครึ่งสามเมตรกว่าๆนะครับสามคูณสามไปสิเนาะ
ที่แรกตีมันไม่ได้ยนเขา
นี่ ฮัลโหลข้างนอกเข้ามาเห็นบ่ เป็นกระจกสิลอก มื้ออื่นเพิ่นสิได้เลิก มื้อนี้มา เฮ็ดทำความสะอาดแล้วมื้ออื่นนี่เพิ่นสิมา เฮ็ดฤกษ์เขาเอิ้นว่าหยังขึ้นบ้านเนาะ ขึ้นบ้านเอาฤกษ์เอาชัยแต่ว่าเพิ่นสิมีพิธีรีตองการเฮ็ด มีขั้นตอนการเฮ็ดเดี๋ยว BL channel สิเก็บภาพตั้งแต่ขั้นตอนแรก มื้ออื่นเช้ามาเบิ่งนำกันว่ามันมี เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดลักษณะใดเนาะ เขาเรียกว่า เฮ็ดตามประเพณี เฮ็ดตามครรลองนะ ที่นี่นะครับเนาะ หนึ่งสองสองห้องห้องครัวห้องน้ำแล้วก็มีห้องพิเศษ วี ไอ พี ห้องนี้นะครับนี่ห้องนี้บ่ทันเรียบร้อยปานใดมั้ง ฮัลโหลโอ้ นี่ครับเก็บเครื่องมือช่างอยู่แต่ว่าห้องนี้เป็น อาจจะเป็นห้อง วี ไอ พี ครับนะ เอาน้องน้อง ทำอะไรเฮ้ยไปเล่นที่อื่นก่อนไป <laughs> เขาจะทำงาน โอ้ โอ้เดี๋ยวมันจะไปเฮ็ดเดี๋ยวมันมีพิธีอยู่ครับอันที่นี่เกินเกินสุฟังกันเดี๋ยวมื้ออื่นมาติดตามเบิ่งกันครับ พรุ่งนี้เช้านะครับมื้อนี้ปล่อยทีมเจ้าเฮ้ยทำงานดีๆได้อีหล่าบอกว่า ทำงานดีๆเรียบร้อย อย่าอู้งานเด้อ ด้านทางนี้มันบ้าน บี แอล ก็เป็นเป็นลักษณะนี้จะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า บ้านแต่ละหลังแต่เนี่ยมันจะเป็นกำแพงเดียวกันรั้วเดียวกันจังซี่เนาะ นี่จังซี่เลยครับ เอ้าพ่อใหญ่มาทางไหนอีกเนาะบัดนี้ อ้าว นี่ <laughs> เจ๊ เกลือ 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 เกลือแล้วก็ อันนั้นน่ะข้าวสาร อ่าพระเอกเราไปข้าวสาร ข้าวสารไป ข้าว มีเกลือมีข้าว อ่า ไป เกลือกับข้าวแล้วก็ติ๊กน้ำนี่ครับเดี๋ยว ติ๊กน้ำเกลือข้าว ของพวกนี้เป็นของจำเป็นที่ต้องเอาเข้าไปก่อนเลยในคืนนี้เลย เพื่อมื้ออื่นเช้าเพิ่นมาเพิ่นสิทำพิธี มีเกลือมีข้าวแล้วก็มีน้ำนะครับนี่เนี่ยก็สิเตรียมเข้าไปไว้ก่อนเลยเอาไปไว้ในห้องครัวก่อนเลยครับพวกนี้